ใครจะไปคิดล่ะคะว่า อินทผลัมผลไม้ที่เราคุ้นๆกันนี้แหละ
เรื่องของคนตัด
จะถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นเครื่องดื่มซ่าๆสุรินทร์มีดีจะพาคุณมารู้จักคุณตอง เจ้าของสวนอินทผลัม ผู้มีแรงบันดาลใจที่ไม่หยุดอยู่แค่การปลูก นี่คือ Craft Soda สุด unique จากสุรินทร์เมืองที่ไม่ได้มีดีแค่ผ้าไหมหรือช้าง
ค่ะก็ยินดีต้อนรับกับรายการสุรินทร์มีดีนะคะ
แต่ซ่อนรสชาติใหม่ที่ทั้งซ่า
อีพีสองนี้นะคะเราจะมาพบกับคุณตองนะคะเจ้าของสวนแห่งเราแนะนำตัว
หอมหวาน จากธรรมชาติจริงๆ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อตองนะคะ เป็นเจ้าของสวนอินทผลัมคุณชายค่ะ แล้วก็เป็นผู้ตั้งแบรนด์คราฟโซดาพนอค่ะ
ก็คร่าวๆนะคะว่าแรงบันดาลใจในการมาทำถึงมาทำ Craft Soda จากอินทผลัมค่ะ
อ่ะก็ต้องเกริ่นก่อนค่ะว่าจริงๆอ่ะการที่ตองแบบลงมาทำธุรกิจ Craft Soda เนี่ยค่ะจริงๆมันเริ่มจากการที่เราอ่ะมาอ่าแปรรูปผลิตทางเกษตรต่อจากคุณแม่ค่ะเพราะว่าสวนอินทผลัมเนี่ยคือเริ่มจากต้นจากคุณแม่ ซึ่งเป็นโปรเจกต์หลังเกษียณของคุณแม่เขาอะไรเงี้ยแล้วก็มองว่าตัวศักยภาพของอินทผลัมอะค่ะเขามีความหวานที่เป็นเอกลักษณ์เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีจะเป็นสินค้าประเภทไหนที่ที่ชูรสชาติของความเป็นแบบอินทผลัมได้ดีอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยเลือกเป็นตัวเทรนของ
อืม
Craft Soda แทนค่ะรู้สึกว่ามันเข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัยแล้วก็กินได้หลายโอกาสค่ะ
นะคะที่สวนปลูกอินทผลัมอยู่กี่ต้นคะ
ค่ะ ตอนนี้สวนอินทผลัมของเรานะคะ จะปลูกประมาณหนึ่งร้อยสามสิบถึงร้อยห้าสิบต้นค่ะ โดยประมาณก็คือจะปลูกพันธุ์เป็นพันธุ์มาฮีสีเหลืองเป็นหลักค่ะ เพราะว่าเขาให้ผลิตต่อต้นเนี่ยสูงที่สุดในจำนวนอ่าสายพันธุ์อินทผลัมที่แบบมีในประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราปลูกมาแล้วกี่ปีคะ
อ่าพอถ้าเริ่มไร่แรกอย่างไร่ที่เรากำลังนั่งอยู่เนี่ยค่ะ ก็คือจะเป็นไร่ที่ปีนี้ครบรอบสิบปี ก็คือจะเป็นต้นสูง
โอ้สิบปีแล้ว
ใช่ ใช่ แล้วก็ไร่หลังๆก็จะถัดไปค่ะเพราะพวกคุณแม่เขาปลูกเป็นแบบเป็นปีอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆค่ะทำให้แปลงนี้เป็นแปลงที่อายุเยอะที่สุดก็คือเริ่มเปิดสวนค่ะ
อืมปลูกยากไหมคะอินทผลัมในจังหวัดสุรินทร์
จริงๆอินทผลัมอะค่ะถ้าถามว่าจริงๆด้วยเขาที่เขาเป็นพืชทะเลทรายอะค่ะเขาจะมีลักษณะที่ทนต่อสภาพแวดล้อมอยู่แล้วแต่ถ้าข้อที่จะมองว่าถ้าปลูกแล้วเต็ม
อืม
capacity ของเขาเต็มความสามารถของเขาอะค่ะจริงๆมันจะเป็นเรื่องตอนเก็บผลผลิตมากกว่า
อืมค่ะ
เพราะว่าจริงๆอินทผลัมอะค่ะตอนที่เขาแบบใกล้เก็บผลผลิตค่ะเขาไม่ชอบฝนมากถ้าพื้นที่ไหนที่แบบมีฝนอะไรเงี้ยค่ะมันก็อาจจะทำให้ผลผลิตเสียหายได้ซึ่งมันก็เป็นการที่เราต้องดูแลมากขึ้นกว่าเดิมอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะยากแค่ตรงส่วนนั้นแต่ถามว่าแก้ได้ไหมก็แก้ได้ค่ะไม่ได้ไม่ได้มองว่าเป็นปัญหานะถ้าเรารู้ว่าปัญหาของแต่ละพื้นที่มันเป็นยังไงค่ะ
อืมดีมากเลยค่ะต่อไปเราจะไปเดินชมสวนกันดีกว่าค่ะทุกคนค่ะ
ได้หญ้าพวกแบบมันจะอาจจะมีพวกแบบแมลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่มันมีผลกับต้นที่ไม่ฝังอยู่ที่แบบกาบต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะเป็นจะต้องแบบทำหญ้าให้มันลงถ้ามันเป็นการจัดการพืชไร่อ่ะพอเสร็จผลผลิตเราควรจะเคลียร์แปลงเคลียร์พื้นที่ค่ะ
ใช่
เกือบตายนะฉันนะต้องแยกออกมาปลูกเอง
นี่เพื่อนแอบปลูกวานิลลาไว้ด้วยนะคะ
ลองเขาวานิลาอันนี้จะเป็นพันธุ์ตัวอ่าพันธุ์มาดากัสการ์ค่ะใบจะใหญ่แต่ถ้าเป็นพันธุ์ไตฮิติใบจะเล็กหน่อย
อืม
อันนี้
วานิลลานี้ใช้ทำอะไรคะในอนาคต
อ่าในอนาคตเรากะมองว่าจะทำไปเป็นพวกแบบใส่อาหารค่ะแล้วก็อาจจะทำเป็นพวกแบบเทียนหอมพวกแบบสารอโรมาอะไรอย่างเงี้ย
คิดว่า เลิศนะคะทุกคน
กำลังลอง develop อยู่ค่ะ เนี่ยอย่างต้นแรกเนี่ยรากเริ่มงอกแล้ว ปลูกประมาณห้าเดือนหกเดือนค่ะ น่าจะประมาณห้าเดือนแล้ว
หุยห้าเดือนต้นสูงขนาดนี้เลยนะคะ
ใช่ เพราะว่าเขาก็เขาเป็นตระกูลกล้วยไม้ค่ะ
โอ้เขาก็เลยโตเร็ว
ใช่
ก็มีสวนอินทผลัมสุรินทร์เราก็จะมีสวนวานิลาสุรินทร์ด้วยนะคะ
ใช่ เดี๋ยวลองดูว่าจะ work หรือเปล่า
เลิศมากค่ะทุกคนไปค่ะ
ต้องบอกก่อนนะคะว่าช่วงที่เรามาเป็น
อันนี้ก็จะดูแห้งแล้งนิดนึงแล้วก็แฉะ
เอ้
ช่วงที่สวนปิดค่ะแต่
นิดนึงเพราะฝนตก
ย
ว่าสวนจะเปิดในช่วงกรกฎานะคะ
ช่วงนี้พายุเข้านะคะ
ซึ่งกรกฎาก็จะมีทั้งคาเฟ่นะคะ และอาจมีร้านอาหารในอนาคตด้วยค่ะ แล้วก็ถ้าใครมาที่นี่นะคะ
ใหญ่ตัว
ก็จะได้กินอินทผลัมสดหลากหลายสายพันธุ์เลยค่ะรับรองอร่อยสดชื่นแล้วก็หวานแน่นอนค่ะทุกคน
อินทผลัมของเราค่ะก็คือจะจำหน่ายหน้าสวน แล้วก็จำหน่ายช่วงผลผลิตเนี่ยก็จะจำหน่ายทางแพลตฟอร์ม Facebook ด้วยค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นส่วนของ Craft Soda เนี่ยเราก็จะทำตาม made to order เท่านั้นนะคะ เพราะว่าเราอยากให้ลูกค้าเนี่ยได้สัมผัสความแบบรสชาติ fresh ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะขายอยู่หน้าแพลตฟอร์มในส่วนของแบบ Facebook ไอ จี อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นในสุรินทร์นะคะก็จะมีตามร้านคาเฟ่ เช่นร้านคราฟ ร้าน Follow the Sun เงี้ยค่ะ ไปอุดหนุนกันได้ค่ะ ถ้าในกรุงเทพนะคะ ก็สามารถไปพบกับเราได้ในส่วนของส่วนใหญ่จะเป็นงานประชาชนเบียร์ค่ะ
สวัสดีค่ะข้ามาจากประตูสองนะคะเดี๋ยวเราจะไปเอเจ็ดกันลืมไปกับเราเลย
ก็ติดฝากติดตามหน้าเพจ Facebook ได้ค่ะสวนอินทผลัมคุณชายนะคะก็จะแบบถ้าไปออกบูธวันไหนก็จะแบบจะโพสต์ไว้ในนั้นค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ เพื่อเกษตรกรหรือคนที่อยากอยากเริ่มทำการเกษตรหรือว่าแปรรูปผลิตการเกษตรนะคะ ก็คืออยากจะให้กำลังใจว่าบางครั้งในการที่เราเริ่มทำอะไรใหม่ๆอะค่ะ มันอาจจะมีคนแบบไม่เข้าใจ ซึ่งตองอยากจะ confirm เป็นเรื่องธรรมดา simple มากดังนั้นเรามองว่าถ้าสมมติเรามองว่าในทางที่เราศึกษามาไม่มีใครรู้วัตถุจากวัตถุดิบดีเท่าเรา ดังนั้นเราก็อยากแบบเป็นกำลังใจให้ในการแบบกล้าที่จะลองทำในสิ่งที่คนอื่นไม่ไม่เคยทำอาจจะผิดพลาดอาจจะสำเร็จไม่ให้มันเป็นประสบการณ์ค่ะ แล้วก็มุ่งมั่นทำมันต่อไปเรื่อยๆ ถ้าไม่ได้ในทางนี้อาจจะมีทางใหม่ก็ได้ ประตูนี้อาจจะเป็นแค่ประตูเริ่มต้นขอให้ประตูนี้ถูกปิด เราก็จะมีประตูใหม่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะสู้ๆค่ะ
จริง
ส่วนสามความที่แบบอยากให้แบบเพื่อนๆเกษตรกรหรือว่าคนที่อยากทำแปรรูปจริงๆก็คือ ให้ลองคิดมุมใหม่ค่ะ คิดมุมใหม่ เพราะว่าจริงๆอ่ะคนเราอ่ะสามารถมีประสบการณ์หรือมีโอกาสใหม่ๆอ่ะเริ่มจากมุมมองของเราคนเดียวตั้งแต่แรก
เราครั้งแรกที่ลองทำ Craft Soda รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
อ่าจริงๆด้วยศักยภาพของ Craft Soda ค่ะ จริงๆเขาจะเป็นอ่าน้ำตาลที่มีรสหวานในตัวเองค่ะ แล้วก็มีเอกลักษณ์คือกลิ่นเขาจะไม่ได้หวานแหลมมากเลยค่ะ รู้สึกว่าพอผสมตอนแรกรู้สึกว่าเฮ้ยแบบรสชาติมันดี ซึ่งมันอ่ะสามารถไปพ่วงกับเครื่องดื่มหลาย ๆ ประเภท เช่นแอลกอฮอล์ได้หรือโซดาประเภทอื่นได้ด้วยค่ะ
อืม
จริงๆต้องบอกว่าจริงๆมันด้วยเหมือนแบบ มันเป็นเหมือนเรื่องของโชคชะตาแล้วกัน คือเราโชคชะตาที่นี้คือจริงๆอ่ะมันเริ่มจากการที่เรารู้สึกว่าเราอ่ะอยากทำอะไรสักอย่างกับ Craft Soda เอ้ยกับอ่าอินทผลัมนี่แหละ
อินทผลัม
เรามีตัว material คือเป็นตัวไซรัปอินทผลัมอยู่แล้วเนี่ยด้านหน้าค่ะ ตัวขวดสีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยแบบตอนนั้นเราก็เริ่มที่จะไปเรียนทำคราฟต์เบียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ที่โคราชค่ะ ก็คือ เขาอะลองเอาของเราไปลองทำดูแล้วเอ้ยเนี่ยหนูเอามาฝากนะอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยว่าเฮ้ยงั้นลองทำถ้าทำใน way ของเบียร์ไม่ได้อะเราลองทำเป็นเครื่องดื่มประเภทอื่นไหมอะไรเงี้ยอาจารย์ก็เลยแบบลองเอาไป develop ให้ดูในแลบแล้วก็ลองมาให้เราชิมรู้สึกแบบว้าวมากเพราะว่าที่จริงเป็นรสชาติก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบมันได้ว่ะอืมก็เลยรู้สึกว่าที่จริงมันก็เหมือนแบบโชคชะตาเหมือนกันถ้าเราไม่ได้ไปนะวันนั้นอะไรเงี้ย
เราก็จะไม่เจอ Craft Soda ในวันนี้
เราอาจจะไม่ได้มีอยู่ใช่ ใช่ค่ะ
โอเคค่ะแล้วกระบวนการทำ Craft Soda ค่ะยากไหมคะ
จริงๆด้วยตัวกระบวน Craft Soda ค่ะจริงๆด้วยความที่มันไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่เราอาจจะแค่ต้องมีโปรไฟล์รสชาติในในหัวเราก่อนค่ะว่าสุดท้ายนั้นเราไม่ว่าเราจะทำรสชาติเครื่องดื่มประเภทไหนอะค่ะถ้าเรามีโปรไฟล์รสชาติในหัวหรือว่าเราซึมซับกลิ่นรสชาติต่างๆมาอย่างเงี้ยเราจะสามารถ develop หรือรังสรรค์รสชาติเนี่ยได้ดีมากกว่าเดิมไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่อาจจะต้องใช้ความพยายามแล้วก็ดัดแปลงนิดหน่อยในแต่ละรสชาติอย่างเงี้ยค่ะ
อืมดีมากเลยค่ะทีนี้เราเราจะตัดภาพไปดูวิธีการทำ Craft Soda กันนะคะทุกคน
ได้ค่ะ product ใหม่ที่แบบกำลังลองทำดู อันนี้จะเป็นตัว Date Cola ค่ะ ก็คือใช้เป็นตัวไซรัปอินทผลัมเนี่ยค่ะ ขึ้น develop ให้เป็นตัว base ของน้ำโคลาปกติเขาจะใช้เป็นแบบตัวน้ำตาลทรายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้สีคาราเมลเนาะแต่เราอะใช้น้ำอินทผลัมสดขึ้นให้เป็นไซรัปเลย แล้วก็มาทำใส่พวกผิว lime แบบ herb อะไรต่างๆค่ะ ขึ้นเป็นตัวอ่า Date Cola เดี๋ยวเราจะลองทำให้ชิมกันนะคะ เป็นตัวกลิ่นพวกแบบเปลือกมะนาวเปลือกส้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ citrus แล้วก็เป็นกลิ่นพวกชะเอมพวกลูกกระวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะก็จะได้แบบโซดาแบบสดๆที่ชงเองกินได้ที่บ้านค่ะอันนี้ก็คือจะเป็นแบบวิธีลัดเวลาเราทำโซดาแบบอยากให้ซ่าก็แนะนำให้แช่โซดาให้เย็นจัดอาจจะอ่ะอย่างต่ำวันนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแช่ในน้ำแข็งมันจะเย็นจัดได้มากกว่าค่ะ
อันนี้จะเป็นกลิ่น herb ใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วสิ่งที่เป็นผงๆเนี่ยก็คือจะเป็นพวก herb ที่แบบเราใส่พวกกระวานพวกอบเชยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเม็ดลูกจันทร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะใส่ลงไปกลิ่นเขาจะหอมๆเติมแก้วใหญ่กลิ่นมันจะชัดกว่า
อืมหอมอันนี้คือโคลาที่มีกลิ่นสมุนไพรนะคะใช่ไหม
ใช่แล้วเห็นปะ
โอ้ย
มันจะเป็นแบบ herb อะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยค่ะ insert
insert เดิน insert แก้วจิ๋ว
แก้วจิ๋วกับแก้วใหญ่
ติดิง
อืมอืมซ่าแล้วมีประโยชน์
ใช่
ทุกคนมันกินแบบข้ามเวลาเหมือนน้ำโค้กจริงๆอะแต่ว่ามันจะเป็นความโค้กที่แบบเหมือนกินโค้กไทยสมัยเด็กๆอะเขาเรียกอะไรโค้กจรวดเหรอ
อ่าน้ำจรวดแล้วกัน
เออน้ำจรวด
อีเซนี่เหมือนน้ำจรวด แต่เนี่ยไม่ได้ใส่น้ำตาลเพิ่มเลยใช้น้ำตาลอินทผลัมเอาร้อยเปอร์เซ็นต์แบบ
เธอ
no add แบบไม่ได้ใส่น้ำตาลทรายเพิ่มอะไรเลย
เธอมันดีฉันชอบ
ก็เป็นเนื้ออร่อย กลิ่นมันจะมีความย้อนยุคนิดนึงกินแล้วรู้สึกแบบเป็นความซ่าที่ดีอ่ะ
จริงนี่คือมายิง ad อีกแล้วนะคะแต่ว่าไม่มีขายนะคะ
ใช่ ยังไม่มีขายนะคะรอติดตามค่ะไม่มีขาย
คือแบบเราไม่เคยไม่มีของได้ไม่เคยได้ของเลยค่ะทุกคน
ใช่ทุกคนต้องรอก่อน
เป็นร้านที่ rare item นะคะเชเล่ม ซื้อซื้อได้ข้างล่าง
ซื้อได้ข้างล่างค่ะ
ตอนนี้แต่ว่ารอของก่อน
รอก่อน ใช่ยังไม่มียังไม่มี อันนี้เพิ่งลองทำค่ะเพิ่ง develop แบบจริงๆแค่ได้มาสักเดือนเดียวเองมั้ง
เฮ้ยแต่อร่อยมาก
ใช่เพราะแบบพอมีเวลาว่างอะไรเงี้ยแบบก็เลยมาลองทำดูแบบ
อร่อยอ่ะ
ให้กลิ่น ให้กลิ่นมันหอมแล้วมันกินแล้วมันมีอโรมาไง เรากินแล้วมัน
ใช่
enjoy มากกว่าแบบ
ใช่ใช่อันนี้อันนี้เห็นด้วยใช่ฉันฉันชอบฉันชอบอะไรนี้
ใช่ มันแบบ มันหอมแบบ เหมือนเรากินตอนแบบตอนเย็นอะที่แบบเรา chill life แล้วอะ
เออใช่เธอมันอร่อยว่ะฉันชอบอ่ะ
เดี๋ยวรอให้แบบมันสูตรนิ่งก่อนเพราะจริงๆอะปรับหลายสูตรด้วยอ่ะเรานั่งเถอะ เราจะยืนกันทำไมใช่เราจะยืนกันทำไม
เรายืนทำไมวะ นั่นดิ
เออจะยืนกันทำไม
เออนั่นดิแล้วก็คือ
อร่อยปะ
อร่อย
แต่เนี้ยตอนแรกที่ทำเสร็จแบบรอบแรกจริงๆอะคือแอบเข้มนิดคือแบบบ่มไว้ประมาณแบบเดือนหนึ่งแล้วรู้สึกตอนแรกคิดว่ากลิ่น herb จะหายกลิ่นแบบพวก citrus จะหายเพราะเนี่ยใช้แบบกลิ่น citrus จริงๆนะ ใช้เปลือกส้มใช้เปลือก lime ใช้เปลือกเลมอนจริง
เฮ้ยเลิศมาก
ๆแล้วกลิ่น herb ทุกอย่างยังอยู่แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งใช้ได้
เลิศ
อืม เออกลิ่นมันยังอยู่ว่ะตอนแรกอันนี้เป็นตอนแรกที่ทำรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งกลิ่นจะไม่อยู่เปล่าวะอะไรเงี้ยเพราะมันกลิ่นแบบกลิ่นธรรมชาติอ่ะ
อืม
เออ ดี
อืม
อร่อยเลยบ่มไว้เดี๋ยวเอาเลยดีเลย
ฉันชอบ แต่ว่าอันนี้ก็คือไม่มีให้ชิมเหมือนกันนะคะทุกคนทุกคนทุกคนจะต้องเก็บไว้เองนะคะ
ไม่มีให้ชิมนะทุกคน ทุกคนต้อง pre-order เอาเท่านั้น
pre-order เท่านั้นนะคะ
ใช
ตอน่นี้มีสี่รสใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตอนนี้จริงๆโดยรวมจะมีสี่รสเป็นหลักก็คือรสแรกจะเป็นตัวอินทผลัม number one เองก็จะเป็นอินทผลัมตัวกระป๋องไหนนะ
ดูหน่อยนะ
กระป๋องไหนนะนี่นี่กระป๋องนี้กระป๋องนี้อ่ะโอเคเธอไปสู่เองนะ
โอเค สุดสุดสุดไปนะคะ
เธอจะเอานะอันเนี้ยอินทผลัมตัวนี้ก็ยังเป็นโนหนึ่งอยู่เพราะจริงๆเรา define เขาให้เป็นตัวมิกเซอร์แล้วกันหมายความว่าเราสามารถใส่กับพวกแบบแอลกอฮอล์ได้หรือแบบถ้าวันไหนชิวๆไม่อยากกินแอลกอฮอล์ก็ใส่แบบน้ำแข็งใส่โซดาเพิ่มได้เพราะ
อืม
อาจจะติดหวานนิดนึงแต่ตัวเนี้ย
ใช่
no sugar add on ก็คือหวานจากธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์คือน้ำผึ้ง honey lemon แล้วก็ตัวอินทผลัมเนี่ย
ใช่ค่ะ
แล้วก็แต่ถ้าจะเป็นตัวที่แบบถ้าถามเราว่าเป็นตัวที่แบบอยู่ดีแบบ pop up ขึ้นมาแบบ
นี่ปะ
ตัวนั้นใช่ชบา
ฉันขอเดา เพราะว่าเราอ่ะกินตัวนี้มาเราชอบตัวนี้ที่สุดนะคะ
ถูก ใช่เพราะว่าชบาเขาเราอาจจะสกัดสีจากชบามาเพื่อให้เขามีกลิ่นชานิดนึงเป็นชาสีชาแล้วก็ใส่ตัวน้ำลิ้นจี่นะสตรอเบอรี่ลงไปซึ่งเป็นน้ำผลไม้จริงๆอะไรเงี้ยค่ะลงไป
ใช่เรา
แล้วพอผสมกันปุ๊บก็จะมีกลิ่นดอกไม้บางอย่างออกมาก็จะเป็นแบบกลิ่น secret ให้ทุกคนลุ้นกันว่าเป็นกลิ่นอะไรแล้วกันจะไม่เฉลยแล้วกันนะ
จริงแต่เราแต่เราชอบชอบรสนี้ที่สุดค่ะแต่ว่ารสเนี้ยเรายังไม่ได้เคยได้ชิมยังไม่มีโอกาสได้ลองชิมเลยค่ะ
ใช่ ใช่ ยังไม่มีโอกาสได้ชิมใช่ปะ
ซึ่งเขาแบบเคลมมากว่าเป็นรสแบบเยลลี่
ใช่มันเหมือนรสเยลลี่ไอตัวนี้แต่ตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่ตัวขิงกับหล่อฮังกล้วย
เฮ้ยขิงเราก็ชอบเราจำได้ว่าเราเรากินขิงอันแรกชิมขิงอันแรกตอนที่ไปงานช้างปะ
ใช่ ใช่
ชื่องานอะไรวะเบียร์ค่ะเออประชาชนเบียร์
อ่า ประชาชนเบียร์ปะ ใช่แต่ตัวขิงอ่ะตัวนี้จะถูก develop มาอย่างดีแล้วคือเราจะใส่น้ำตาลหล่อฮังกล้วยเพิ่ม
อืม
เพื่อให้กลิ่นขิงมัน blend ได้ดีเพราะจริงเราใช้ขิงสามแบบเลยนะในการผสมขึ้นมากระป๋องนึงอ่ะ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่แบบชาวต่างชาติเข้าใจง่ายที่สุดเพราะว่าเขาอ่ะด้วยมันเป็นด้วยตัว
อืม
culture อ่ะคือแบบชาวต่างชาติมักจะไม่เข้าใจว่าโซดาหวานคืออะไรอ่ะ
อ่าใช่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 
อ่าดังนั้นอ่ะตัวนี้ถ้าสมมติเขามาถามเราเลยอ่ะว่าแบบตัวไหนดีที่สุดถ้าเป็นแบบคนจีนแบบชาวต่างชาติอะไรเงี้ยเราจะยื่นขิงให้เขาแล้วเขาจะรู้สึกว่าเออใช่
อันนี้เห็นด้วยค่ะ อืมอืมอืม
แล้วเขาจะซื้อตัดสินใจซื้อง่ายกว่าซึ่งตัวนี้จะ popular ในแบบหมู่นักท่องเที่ยวดังนั้นเราเลยไม่ตัดออกจาก
อืม
shelf เรา
แต่ว่าเราว่ากลิ่นเนี้ยไปได้กับกลิ่นนี้นะกลิ่น
ใช่ใช่มันเป็น herb
คือกลิ่นมันแบบ herb คล้ายๆกันอะเราคิดว่าแบบเป็นตลาดที่ดีค่ะเป็นตลาดที่ดี
ใช่ ใช่ แล้วส่วนตัวล่าสุดอย่างที่ดีมไปน้องไดโนเสาร์ น้องไดโนเสาร์
ยังไม่ได้ไปยังไม่ได้กินเลย
จริงๆน้องไดโนเสาร์ base มันคือ base อาร์มองุ่นขาวกับแอปเปิลแดงมันเป็นกลิ่นที่เราทุกคนอะมีโปรไฟล์ในหัวชัดแล้ว
อืมอืม
แต่ความที่ตื่นเต้นของมันอะคือตองอะแอบใส่กลิ่น กลิ่นดอกไม้ลงไปสองตัวแล้วแบบส่วนใหญ่ชอบให้ลูกค้าทายว่าแบบมันกลิ่นอะไร
มันดอกอะไร
ใช่อันนี้ก็คือแบบส่วนใหญ่แต่เนี้ยกลายว่าเด็กแบบเด็กเล็กชอบ
อ
เด็กประมาณประถมจนถึงมัธยมต้นอะอยู่ดีก็ชอบ
ืม
crazy กันไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะเพราะมันเป็น
ใช่
Craft Soda นะคะทุกวัยกินได้
ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะทุกคน
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าอยากใส่ก็ไปใส่เองเราไม่ใส่ให้ แต่แต่ใส่ได้แต่ใส่ได้ก็คือแบบเน้นแบบเป็นโทนวอดก้าแบบสีใสนี่ก็สาดใส่ได้
ใช่ใช่
ใช่แต่เราไม่ได้สนับสนุนการดื่มแอลกอฮอล์นะคะทุกคน แต่หากว่าเป็นแค่ตัว choice หนึ่งเฉยๆใช่
ใช่
ดี
แล้วสินค้านี้ล่ะคะ
อ่าอันนี้คือสินค้า
เร็ว
เริ่มแรก คือ original เริ่มแรกคืออันนี้เป็นสิ่งที่แม่ develop ขึ้นมาทำก็คือเป็นตัวสารตั้งต้นในการทำ Craft Soda อินทผลัมตัวที่แบบเป็นแบบอินทผลัมเลยอะไรเงี้ยใช่ก็คือเราอะทำทุกอย่างขึ้น develop ให้เป็นตัวไซรัปเข้มข้นก่อนเพื่อให้มันมี layer แล้วก็กลิ่นที่ดี พอมีกลิ่น layer ที่ดีปุ๊บเวลาเราไปผสมกับเครื่องดื่มต่างๆไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์หรือไม่มีแอลกอฮอล์เนี่ยมันทำให้รสชาติเขาอะสว่างมากขึ้นในการทำเครื่องดื่ม
อืม
ใช่นี่แต่อันเนี้ยไม่ได้ดีแค่ทำเครื่องดื่มนะคะมันก็สามารถใส่ตัวแบบกาแฟเบเกอรี่ใส่ไอติมใส่อะไรใส่ได้ทุกอย่างเลย
อืมอืม
เพราะมันคือน้ำตาลที่แบบเราพยายามทำให้เป็นน้ำตาลที่ดีที่สุดที่เราทำได้นะวันนี้แต่ในอนาคตเรื่อง product อ่ะก็อีกเรื่องหนึ่ง
เลิศว่ะ
ได้รอติดตามค่ะเผื่อจะมีแบบในอนาคตอาจจะมี
จริง
product ใหม่ๆเพิ่มอะไรเงี้ย ได้
เราในอนาคตอยากแบบมองภาพแบรนด์ตัวเองไปถึงไหนแบบความฝัน
อ่ะความฝันจริงๆเราจริงๆอะเราแค่รู้สึกว่าเราอยากเป็นคนหนึ่งที่อยู่บนสายพาน การ ผลิตที่สามารถรับซื้อผลผลิตทางการเกษตรของคนอื่นอะ เข้ามาแปรรูปเป็น Product ได้
เอ้ยเลิศ
เพราะเรามองว่าศักยภาพของอินทผลัมอะมันมันไปได้ด้วยความที่มันเป็นน้ำตาลที่ดีแล้วก็เป็นตัวเขาเรียกอะไรนะเป็นน้ำตาลทางเลือกแล้วกัน ในในตัวของแวดวงน้ำตาล ในในประเทศไทยอะไรเงี้ยเราก็อาจจะมองว่าในอนาคตเราอาจจะไปลงขาย bulk ingredient หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะแต่ในส่วนของ Craft Soda เนี่ยมันเป็นด้วยความ passion ส่วนตัวแล้วกัน เรามองว่าในส่วนของ Craft Soda เราชอบในการ develop รสชาติใหม่ๆ ได้คุยกับลูกค้าอะไรเงี้ยเราแค่รู้สึกว่าเราอยากให้แบบคนมาสุรินทร์แล้วรู้สึกถึงว่าสุรินทร์นอกจากแบบสาโทที่ดีอะไรเงี้ย
อืมค่ะ
อย่างเงี้ยก็อาจจะมีแบบเฮ้ยมี Craft Soda มะนาวที่ดีอะไรเงี้ย
มีคาวโซดานะอืมสามารถแบบ mix ร่วมกันได้เหมือนกัน
ใช่ เนี่ยคือแบบมันเป็นจุดมุ่งหวังเราแล้วกันประมาณนี้ค่ะ
โอ้ยดีมากเลยค่ะวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะที่
ขอบคุณนี้เหมือนกัน
คุณตองนะคะให้เกียรติมาร่วมสัมภาษณ์กับเรานะคะแล้วก็ให้แรงบันดาลใจดีๆกับทางช่องสุรินทร์มีดีนะคะไว้โอกาสหน้าเรา
ได้
นี่คือ Date Cola และคราฟโซดาความซ่าที่เกิดจากอินทผลัมแท้ๆสร้างแรงบันดาลใจ
เจอกันใหม่นะคะโอกาสนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายที่
เรื่องราวของเกษตรกร ความคิดใหม่ และรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์คลิปนี้ฝากกดไลค์
ถ้าชอบ
กดติดตาม และแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ